ครับสำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับวรินทร์จันฉ่ำให้คะแนนสามท่านปรวัตรแขกสินธรอารันุชกลางและสมศรีภูศรีครับ
คู่แรกนะครับมวยมันสนั่นเมืองครับพอหลักบุญวันนี้เราอยู่ที่วิกรังสิต แต่ว่าอังคารหน้าไปเจอกันหน้าเทศบาลนครจังหวัด
นายกิติพงศ์สิริชัยนะครับนักชกจากศรีสะเกษ หัวหน้าคณะผู้หัวหน้าคณะก็พี่แชมป์แล้วครับโอ้ยปามหัวหน้าคณะผู้จัดการผู้ให้การสนับสนุนคุณบุญมีชนะบุญ โอ้ยนี่ไหนไหนมานี่ปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิทธิ์พนันเชิงครับชื่นชอบสายดาราครับซุปตาตะโชว์รูมสิบเก้าศูนย์บริการใกล้ที่ไหนสะดวกที่ไหนเรียนเชิญครับนึกถึงโตโยต้านึกถึงเคมอเตอร์ขอบคุณทาง ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนโดยคุณอดิเรกศรีประทักษ์ท่านประธานคณะกรรมการบริหารพร้อมด้วยท่านดรพงษ์วิเศษไพฑูรย์รองประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์บริษัท ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชนผลิตภัณฑ์ ซี พี ทู ห้า จี สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาวทูและ ดี แท็ก
มีให้เห็นทุกสัปดาห์แล้วนะครับต้องบอกว่าล็อกถล่มของแพงเกี่ยวเกี่ยวมีศอกด้วยครับ อะไรก็เป็นไปได้นะครับเหลือเหลืออยู่อ่ะตีตีได้ไหมอ่ามันใกล้มุมใกล้เชือกไปนิดนึงอะครับ
ยาดมตราไผ่คู่คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดมบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดครับผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้าห้าร้อยยาธาตุน้ำขาวไทยนครรวมถึงดีออกไซด์และรางวัลจากแอนตาซินเหมือนเดิมครับเตะก้านคอศอกกับเข่าลอยครับแอนตาซินมีรางวัลว่าให้ หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหางรับไปถึง สามหมื่น บาทด้วยกันกรณีที่เกิดแผลแตกครับแอนตาซินก็จะมีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้กับนักชกผู้บาดเจ็บจากแผลแตกเข็มละห้าร้อยบาทต้องขอบคุณครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับต้องมีหมัดมีศอกมาเสริมด้วยนะครับเพชรทองตัวเล็กนะครับแต่ว่าจะไปขึ้นบนสู้กับตัวใหญ่โอ้โหแล้วตัวใหญ่นี่วันนี้ดูรูปร่างนี่ถือว่าเป็นอุปสรรคพอสมควรนะครับจังหวะล็อกได้ตีได้นี่ก็ออกได้หนักๆด้วยเอาละครับทีมงานนี่สั่งเดินเบียดแล้วนะครับยาฉีดมาเยอะด้วยนะครับ ต้องออกอาวุธให้ขยันกว่านี้นะครับต้องเดินให้ติดโอ้โหดูจังหวะเอาละครับเริ่มจะมีเจาะยางต่อยหมัดได้บ้างเหมือนกันแล้วครับ
ยกนี้ขยันขึ้นมาเลยนะครับทางด้านเพชรทองครับ อ่าเล็กหน่อยตื้อครับ สุภาษิตไทยเขาบอกไว้อยู่แล้วนะครับว่าตื้อเท่านั้นตื้อเท่านั้นที่ครองโลกอ่าถีบไว้ตะวันดำแหมเตะขายังไม่โอ้โหแข้งขวาครับเตะคืนมา หัวจิตหัวใจนี่ถึงจุดนี้ต้องบอกว่าเพชรทองสอบผ่านนะครับก้าวลึกๆนิดนึงมาโยนแข้งมาครับตะวันดำ อ่าวงในวงในขึ้นคอมัดเด้งตีอ่ากดมาให้ตัวเท่ากันมาแต่ว่าตะวันดำ แข้งขายาวเหลือเกินครับ กรรมการงัดออกมาครับผ่านไปสองนาทีของยกที่สามครับ
นี่ครับเขาบอกกินสั่งซื้อโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่งหก ศูนย์ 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 หรือว่าที่ไลน์ แอท ทีวี เก้าเก้าเก้าขอบคุณยาดมตราไผ่คู่คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดมพร้อมด้วยคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับปล่อยตัวมาในยกที่สี่นะครับออกมาเดินเร็วขึ้นกว่าเก่าแล้วนะครับ เพชรทองมีเตะขาต่อยหมัดแล้วก็จะเบียดจะปล้ำในจะไปขึ้นบนสู้กับมวยตัวใหญ่แล้วครับดูว่าตะวันดำเองก็จะชิงเดินเหมือนกันนะครับอาศัยรูปร่างเอาละครับจับได้จับได้ขึ้นบนได้นี่ก็ตีได้เหมือนกันนะครับเพชรทองเอาขยับเข้าไปแต่ว่าต้องทำให้ต่อเนื่องแล้วครับเพชรดำนี่มีจังหวะขวางจังหวะแทงโต้หนักๆครับ
อ่ะมาลุ้นกันครับยกนี้ยกสี่ครับมุมแดงนี่เพชรทองสจารุวรรณครับน้ำเงินตะวันดำสิทธิ์พนัญเชิงมา อ่ะอ่อนเนื้ออ่อนนมนิดเดียวไม่ได้เลยครับเพราะว่านัวเนียกันอยู่วงในครับ เพชรทองนี่ตัวนิดเดียวนะครับแต่ว่าต้องชื่นชมหัวใจเลยครับ อ่ะชวนตัวใหญ่แลกหน่อย วงในครับเลื้อยใครยุบนิดเดียวโอ้แทงเข่าซ้ายครับของเพชรทองอ่าตีคืนมาของตะวันดำครับ เล็กใหญ่จะมีผลหรือเปล่าครับน้ำหนักเท่ากันนะครับ ถีบไว้ก่อนครับตะวันดำ เพชรทอง ยี่ห้อสจารุวรรณมา วงในตี วงใน ตีได้ทีสองทีครับกรรมการงัดออกมา หนึ่งนาทียี่สิบห้าวิยกที่สี่ครับ ตะวันดำนี่ โอ้ตีหัวเข้าบ้านใช้ใช้จังหวะฝีมือใช้ความยาวให้เป็นประโยชน์ครับพี่บอล
อ้าวนี่ครับคุณออสโอ้ดูมาถ้าตะวันดำไม่เดินมาเปิดโอกาสครับเพชรทองเพชรทองโอ้โหแต่ว่าดูมาแกก็รวบไว้รวบไว้ครับมามันติดเชือกอาจารย์วลินดึงแกะแยกออกมาก่อนแต่ว่าตอนนี้ไม่สนแล้วครับดับเครื่องชนเจ้าเพชรทองมาทีมงานบอกว่ามัดศอกมัดศอกแต่ว่ามาพอมันนวลเนี่ยวงในนี่มันมาอ่ะไม่เป็นไรครับมากลางเวทีกันต่อ ส่งเสริมและสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันสนั่นเมืองของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์พรายแอปพลิเคชันพรายทีวีของสวนภูรีสอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town Organizer หาดใหญ่น้ำจิ้มดับรันสารคามน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อยพร้อมด้วยคาชินบาร์นะครับคาชินบาร์โดยคุณหนุ่มบางกะดีอ่ะนี่อยู่ที่ถนนตัดใหม่พลันนกนะครับก่อนถึงปอกุ้งเผาอ้าวเรียนเชิญที่คาชินบาร์ครับตามกันต่อยกสุดท้าย
โอ้ใจนี่ก็สู้เหลือเกินนะครับเพชรทองพยายามจะเบียดต่อยหมัดสับศอกนะครับตะวันดำก็ล็อกเอาไว้ก่อนนะครับไม่เปิดโอกาสให้เพชรทองนั้นได้ต่อยหมัดสับศอกง่ายๆดูนะครับล็อกเอาไว้โอ้โหแล้วก็ตีกันไม่ถนัดนี่กรรมการต้องแยกก่อนต้องขยันกว่านี้แล้วนะครับเพชรทองต้องออกให้เป็นชุดๆแล้วครับ
ถ้าตัวเท่ากันนี่ไม่รู้หัวก้อยเลยนะครับ แต่ด้วยความใหญ่ของตะวันดำเนี่ยครับ มาเนี่ยครับขวางขวาง พยายามจะสู้ทุกวิถีทางเหมือนกันครับเพชรทอง หัวใจถือว่าสอบผ่านแล้วครับ เวลาที่เหลือกับหนึ่งนาทีสี่สิบห้าวิ กำปั้นกับศอกกำปั้นกับศอกอันนี้ครับอ่างัดมางัดมาอ่าวงในแม่กดคอไว้ จังหวะงัดศอกของเพชรทองนี่ มีพังงักไปเหมือนกันนะครับ ตะวันดำถอยแข้งซ้ายมามีศอกเอาฟันไปครับฟันไปครับอะไรอะไรก็เป็นไปได้ขวางขวางมาแต่มือของตะวันดำนี่แกโอ้เหนียวเป็นตุ๊กแกเลยครับ
อีกหนึ่งนาทีกว่าๆครับช่วงปลายฝนต้นหนาวด้วยสัปดาห์ที่แล้วก็แหมพลิกล็อกฟ้าผ่าตู้ระเบิดไปแล้วครับเดี๋ยวมาดูครับสัปดาห์นี้อือหืออ่ะ อีกหนึ่งนาที
ครับ แล้วก็ใบสุดท้าย น้ำเงินครับตะวันดำสิทธิพนันเชิงครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนเพชรทองสจารุวรรณไปนะสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บเลยนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้พักก่อนนะครับ
ดูชัด ดูเร็ว ดูได้ทุกที่ ที่พรายทีวี